โค้ชเตี้ยข้องใจ กฤษดา กาแมนไม่ติดธงร่วมทัพทีมชาติ โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ รับสุดเสียดายกฤษดา กาแมนไร้ชื่อติดทัพ 47 ขุนพลทีมชาติไทย เผยคุณสมบัติเพียบพร้อม อยากให้เอาชื่อนักเตะในสังกัดไปพิจารณาด้วย โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรชลบุรี FC กล่าวถึง 2 ประเด็น หลังจบซีซั่น 2020 ที่แสนยาวนาน โดยกุนซือใหญ่ฉลามชล ชื่นชมนักเตะทุกคนที่พร้อมสู้ไปด้วยกัน ทั้งการรอดตกชั้น และการเกือบคว้าแชมป์ช้าง FA คัพตลอดการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมา โดยโค้ชเตี้ยได้กล่าวว่า ผมขอขอบคุณนักเตะทุกคน ทั้งนักเตะไทยและนักเตะต่างชาติ รวมถึงดาวรุ่งเด็กนรกทั้งหลาย ที่ทุกคนสู้เพื่อตาสโมสร สู้เพื่อชลบุรี FC ก่อนอื่นเลย ใจทุกคนสุดยอด ทุกคนสู้ไปกับผม เราถึงผ่านฤดูกาล 2020 ที่โหดจริงๆกันมาได้ ส่วนแผนงานในปี 2021 นั้น ผมเตรียมทีมไว้เนิ่นๆแล้ว ก่อนอื่น ตัวนักเตะทั้งไทยและต่างชาติต้องนิ่งให้เร็วกว่าที่ผ่านมา ซึ่งจะทำให้เราทำการฝึกซ้อมได้เต็มทีม เต็มระบบ ตั้งแต่เริ่มปี 2021 นี้ ผมและทีมสตาฟโค้ชทุกคน จะทำงานหนัก และพยายามทำให้ชลบุรี FC ดีกว่าปีที่ผ่านมา นักเตะไทยเรา ดาวรุ่งเราโตขึ้น สู้ขึ้น และหำขึ้น เด็กอะคาเดมี่ทุกคนก็มีความกระหายที่จะลงสนาม สิ่งนี้คือความเร้าใจที่แฟนคลับฉลามชลจะได้มันกับทีมของเราในการแข่งขันและต่อสู้ทั้งฤดูกาลแน่นอน อีกเรื่องที่ผมไม่ค่อยเข้าใจไม่แฮปปี้เท่าไหร่ คือการที่ไม่มีชื่อของกฤษดา กาแมนใน 47 นักเตะของทีมชาติไทย ชุดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ผมรู้สึกงงนะว่าทำไมเจ้าและไม่มีชื่อ ผมว่าเขาเพียบพร้อม เล่นได้ทั้งกองหลังและกองกลาง รวมถึงตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา เขาคือผู้เล่นตัวหลักที่ลงเล่นให้กับชลบุรี FC ตลอด แต่นิชิโนะและทีมงานกลับมองไม่เห็นและเลือกที่จะไม่ให้โอกาส ผมรู้สึกแปลกใจจริงๆ